ทุกคนดูยายตัวแสบนะคะ
ในตัว
มีความเนียน
โดคอนซอโซ
อันนี้คือหาเพื่อนนะว่าเพื่อนอยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง
คอนซอโซ
ชะเง้อชะแงะอาชีพ ไปไหนล่ะ
อย่างน้อยมันก็ต้องผ่านชีวิตมาช่วงหนึ่ง
ไปไหนลูก จิ๋วหนูขึ้นไม่ไหวหรอกหนูอ้วนลูก
เอาสักประมาณ50เกือบ 60แล้ว
ดูหาง
60เป็นภาพจำแห่งชีวิตที่เราชีวิตที่เราเคยเห็นในอายุ
อาจารย์เอ๋ใครอยู่นอกบ้านคะ
40 up อะ
พี่เชอหรือเปล่า
อดอลโฟตั้งลัทธิตัวเองตอนอายุ
อ่ะ
22แล้วตอนที่ลัทธิของเขาล่มสลาย
หันมานี่มาเร็ว คนสวยมาหายายาเร็ว นี่
คือเอาตรงคือช่วงวัยประมาณนี้ก็สร้างลัทธิแล้วก็ตัวอดอลโฟคอนซาโซ
อ่ะเร็วอ่ะเร็วอันนี้ อันนี้ค่ะ
เป็นวัยรุ่นอเมริกันเลยไม่ใช่วัยรุ่น คือเขาเกิดที่ไมอามี่
อ่ะเร็วเร็ว
คุณแม่เขาเป็นคนอิตาลีคือเขาเนี่ยเกิดที่
เร็ว ที่นอนหนูเหรอลูก
คิวบา
ฮะ
แล้วก็ไปเกิดที่ไมอามี่เติบโตที่ไมอามี่แล้วปรากฏว่าพอโตมาได้สักช่วงหนึ่งคุณแม่ก็
ไอตัวแสบ โอ้ย
แล้วก็กลับมา คนอเมริกาคือเขามีพี่น้องหลายคนมากแต่พี่น้องแต่ละคนจะเกิดจากคุณพ่อคนละคน
อ่ะ มานั่งเฝ้าแล้วนะคะ
แล้วคุณแม่ด้วยความที่คุณแม่เขาเป็นคนคิวบา
ทำไมฉันไม่ได้ออกล่ะ
ซึ่งในคิวบาแต่มันมีลัทธิมีความเชื่อในที่
ทำไมเยเชาได้ออก
มันอยู่ในแรงใกล้เคียงกับจะขยับขึ้นมาเป็นศาสนาแล้วเขาชื่อว่าคาโลมาลอมเบ
จิ๋วมันก็ตามเขาเนาะเขาทำอะไรมันก็ทำตามเขานะ
คาโลมาลอมเบ เป็นลัทธิที่ไม่ได้เกิดขึ้นในแถบอเมริกาใต้กับแคริบเบียน